คือถ้าเราดูตาม ข่าวนะเราพูดถึงตามข่าวของแล้วก็เศรษฐกิจถึง GDP ของประเทศเนี่ยมันถดถอยลงถ้าเราดูจากตัวนั้นเนี่ยเราก็ต้องมองว่าหนึ่งธุรกิจต่างๆเนี่ยมันก็ถดถอยแต่มันก็มีสิ่งแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะบริษัท SEAFCO เนี่ย ปรากฏว่าเรา backlog เนี่ยเราเพิ่มเอาอยู่ คือมันก็ยังสวนกับความเข้าใจในตลาดอยู่ไอ้ที่ผมได้มาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานที่สเกลค่อนข้างใหญ่ผมก็มีความเชื่อโดยตนเองเนี่ยนะว่าหนึ่งเนี่ยผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาให้ความเชื่อมั่นกับบริษัท SEAFCO ค่อนข้างสูงคือหนึ่งเรามีผลงานใหญ่ๆมาในรอบที่เห็นเป็นเนื้อเป็นหนังเลยในรอบ ไม่กี่ปีเนี่ยจะพูดถึงไอคอนสยามเนี่ย พูดถึงวันแบงคอกอย่างเงี้ย พูดถึงรถไฟฟ้าสายสีส้มอะไรยกตัวอย่างเนี่ยนี่ไม่ต้องไปพูดถึงย้อนหลังไปหลายๆปีแล้วก็มีผลงาน ต่างๆเนี่ยเราทำได้เข้าเป้าหมายให้ตลาดมองเห็นอยู่คือถ้าดูจากจำนวน backlog ตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณ 2,500 ล้าน หลังจากที่หักไตรมาส 4 ที่เพิ่งประกาศผลไปเนี่ยนะ แล้วเราคิดว่ามันยังมีเวลาเหลืออยู่อีกตั้ง 10 เดือน 9 เดือน 10 เดือนที่จะรับมาใหม่เนี่ยผมว่ายังไง backlog เนี่ยมันต้อง ทะลุ 4,000-5,000 ล้านแน่มันผมก็เลยมองว่าจากขบวนการในการผลิตของเราเนี่ย เราน่าจะโต กว่าปีที่แล้วได้ backlog ที่ผมมีอยู่ 2,500 ล้านเนี่ย เกินครึ่งมันเป็นงานภาคเอกชนอยู่แล้วจะมีงานภาครัฐก็นิดหน่อยแล้วงานจริงๆแล้วนะถ้างานภาครัฐมันออกมาเร็วเนี่ยผมอาจจะได้รับผลกระทบรับไม่ได้ อะไรยกตัวอย่างแต่การที่จริงๆผมก็ไม่อยากให้มันล่าช้าหรอกเพราะว่ามันเสียหายกับประเทศอ่ะใช่ไหมเราก็คงไม่ได้ไปคิดว่าหนึ่งเราจะเอาประโยชน์แต่ฝ่ายเดียวแต่เผอิญเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็หนุนเรา ทำให้เรามีโอกาสที่ไปรับในช่วงไตรมาส 3ไตรมาส 4เป็นภาครัฐมากขึ้นภาคเอกชนเนี่ยอยู่ประมาณทั้ง60ภาครัฐอยู่40ที่เราก็ทำคู่ขนานไปเนี่ยแต่ว่าภาคเอกชนเนี่ยในภาวะเราก็ต้องยอมรับในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เนี่ยแล้วเผอิญโชคร้ายนิดนึงก็ไปเจอโควิด -19 เข้ามาอีกเนี่ย มันผมคิดว่านักการลงทุนในภาคเอกชนอาจจะต้อง ชะงักงันไปนิดหน่อยเหมือนกันแต่เนี้ยไอ้ภาครัฐเนี่ยตอนหลังเนี่ยจะออกมาเยอะผมก็คิดว่า at the end เนี่ยภาครัฐก็คงจะหวนกลับขึ้นมาเหนืออยู่ภาคเอกชนทุกอย่างนี่มันเกี่ยวโยงกันหมดแต่อันดับแรกเนี่ยผมว่าหนึ่ง มันต้องเอา revenue เข้ามาก่อน หมายถึงว่าต้องเอา backlog เข้ามาก่อนคือถ้ามันไม่มี backlog ไอ้ตัวอื่นเราไม่ต้องมาคุยกันเราไม่ต้องมาคุยเรื่อง revenue เราไม่ต้องมาคุยกันถึง margin มาอันดับแรกเนี่ยในภาวะตลาดแบบนี้มันก็มีการแข่งขันมากขึ้นกว่าเก่าเราต้องยอมรับมันอันดับแรกเราถือว่าหนึ่งความสามารถในการแข่งขันเราเป็นยังไงเราคิดว่าเราเหนือกว่าคนอื่น นะครับมันต้องอยากดูเราดูจากปริมาณ backlog เนี่ยเราพอเราได้ backlog มาแล้วปั๊บเนี่ยนะผมคิดว่ามันก็มีส่วนดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ตลาดเนี่ยมันแข่งขันกันเยอะ ต้นทุนผมก็ลดลงนะ ปูนเหล็กเนี่ยในเมื่องานน้อยลงปูนเหล็กก็ลดราคาลงมา น้ำมันเนี่ยตอนนี้ถึงจะทำให้ตลาดมันวุ่นวายไปหมดเนี่ยแต่ว่าน้ำมันมันก็ลดมามันก็มีผลทำให้เราต้นทุนเราลดลง แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องบริหารภายในของเราให้มัน มี efficient มากขึ้น ก็คือพูดง่ายว่าก็ต้องทำ production per day ให้มันมากขึ้นครับจริงๆแล้วต้นปีมาเนี่ยผมก็ซื้อของไปประมาณ100 ล้านแล้วนะ ผมมีเป้าอยู่ประมาณ150แต่ผมใช้ไปแล้ว100ผมซื้อเครื่องมือมาอีก8ตัวตอนนี้มาถึงแล้ว ตอนนี้ผมดูงาน สเกลแบบ เข็มไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ เมื่อประมาณสัก2 ปีแล้วผมไปลุยเข็ม 8-90 เมตรแต่ตอนนี้มันจะมีงานนั้นคือพวก mixed-use ใหญ่ๆแต่ตอนนี้มันก็มาทำให้พวกสเกลที่เล็กลงหน่อยแต่จำนวนมากขึ้นเขาก็ใช้เข็มเครื่องมือที่เล็กลงมาหน่อย ผมก็ขาดอยู่พอสมควรผมก็ไปสั่ง เพิ่มเติมเข้ามา ปีนี้นะนอกจากโควิดแล้วไม่มีอะไรเลยนะ นอกจากโควิดเนี่ยถ้าโควิดมันเอาไม่อยู่อ่ะมันก็ต้องกระทบแน่นอนนะแต่ผมก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยคือสุขอนามัยเนี่ยในเรื่องหมอเรื่องแพทย์เรื่องอะไรของเราก็เก่งแต่เพียงแต่ว่าหนึ่งขอให้คนที่มีหน้าที่บริหารจัดการให้มัน ถูกที่ถูกทางเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวไอ้โควิดเนี่ยมันก็ไปตามฤดูกาลของมัน ผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะครับเหมือนกับธรรมชาติเนี่ยมันก็สร้างอะไรออกมาเป็น เมื่อสิ่งแวดล้อมมันแมทชิ่งไอ้บางตัวมันก็ออกมาเราก็ไม่ต้องดูรูพวกทำไร่ทำนา ทำสวนอะไรบางทีบางปีมีตั๊กแตนปลาทังก้ามาเป็นล้านล้านตัวมันมาจากไหนมันแล้วบทมันหายมันก็หายไปผมคิดว่าไอ้ในโลกเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวมันก็ต้องหมดไปแต่ระหว่างที่มันยังไม่หมดเนี่ยเราก็ดูแลตัวเราเองให้ดี ดูแล พนักงานบริวารอย่าให้มันเกิดปัญหาพวกนี้ครับตอนนี้ผมเฉพาะเนี่ยเดือนนี้ผมมีค่าใช้จ่ายเฉพาะในเรื่อง มาส ในเรื่อง ที่ว่าเขาขาดตลาดหรืออะไรแต่ผมไม่ขาดหรอกผมซื้อหมดอ่ะแต่ก็ไม่ได้มีเหลือนะผมใช้ไปตั้ง 3-4 แสนแล้วเนี่ยเดือนเดียวเนี่ยเพราะผมถือว่าหนึ่งบุคลากรเป็นเรื่องสำคัญนะแล้วถ้าเกิดใครเป็นอะไรขึ้นมาเรามีมาตรการทุกมาตรการหมดนะ แม้แต่ว่า คุณหมีเข้ามาเขาก็ตรวจ แล้วก็ตรวจอุณหภูมิตรวจอะไรตามที่ว่าหนึ่งกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขากำหนดขบวนการขั้นตอนเราทำครบหมดคุ้มค่าเพราะจริงๆเนี่ย 3-4 แสนเนี่ยถ้าปีหนึ่งเราทำ 3-4 พันล้านเนี่ยมันนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ว่ามัน ถึงจังหวะที่เราต้องใช้มันเราต้องเสียมันเนี่ยหรืออาจจะต้องเสียมันเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกเนี่ยเพื่อไม่ให้มีปัญหาเราก็ต้องทำ เราต้องมองในแนวของความยั่งยืนอยู่แล้วถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะความยั่งยืนหายเลยเพราะผมทำงานเป็นทีมพนักงานผมเนี่ยพนักงานหน่วย backup พวกที่วิศวกร พวกนักบัญชี พวกฝ่ายธุรการต่างๆหน่วย backup ทั้งหลายเนี่ย 200-300 คนเนี่ย ผมบังคับเรียนสมาธิหมดนะเรียน6 เดือนนะ นั้นจิตเขาก็เปลี่ยน จะสังเกตได้ตั้งแต่ผมทำสมาธิมาหลายปีเนี่ยบริษัทผม revenue มากขึ้นผลกำไรมากขึ้นเพราะหนึ่งเราคุยกันคำเดียวรู้เรื่อง เราคุยกันคำเดียวรู้เรื่องจริงๆเลยเมื่อก่อนเนี่ย คุยกัน3 คำยังไม่ค่อยรู้เรื่องสำหรับบางคนคือเดี๋ยวนี้คนที่เขาไม่มาในแนวนี้เขาก็ไม่อยากอยู่กับเราก็ออกไปคนที่อยู่กับผมทุกวันนี้ก็คือมาในแนวสมาธิ คือคำว่าแนวสมาธิไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยอะไรก็ไม่เอาเลยนะอะไรก็ ธรรมะธรรมโมเกินจ๋ากันมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่เพียงแต่ว่าหนึ่งเราทำสมาธิแล้วเนี่ยหลวงพ่อวิริยังท่านสอน ในเรื่องของหลักของความพอดี วันหลวงพ่อบอกว่าหนึ่งถ้าเราทำอะไรที่พอดีเนี่ย มันก็จะสำเร็จไอ้สิ่งที่สำเร็จเนี่ยมันพอดีไอ้บางทีที่มันไม่สำเร็จเพราะมันไม่พอดี ใช่ไหมหรือบางทีทำอะไรเกินพอดีไปมันก็วุ่นวายมันเราก็เอาหลักของความพอดีเนี่ยแหละ เอามาใช้แล้วเราก็ ผลประโยชน์ตอบแทนเราก็ใช้ความพอดีที่จะให้กับลูกน้องให้กับอะไรทุกอย่างเราเป็นคนที่เปลี่ยนจากพยายามจะรับอย่างเดียวก็ต้องเป็นผู้ให้ ใช่ไหม ผมก็ให้กับผู้ นักลงทุนทุกคนเวลาผมได้กำไรมาผมก็จ่ายเต็มที่ ตามที่ ผมจะทำได้ในกรอบของกฎหมายนะผมก็ให้นักลงทุนที่เข้ามาลงทุนมาซื้อหุ้นเราต่ออะไรต่ออะไรเนี่ย ครับก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีผมคิดว่าไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยมันพิสูจน์ได้เป็นนามธรรมนะเราไม่ใช่มาพูดไม่ใช่ไอ้เป็นรูปธรรมไม่ใช่มาพูดเป็นนามธรรมก็ทำอย่างนี้จนคิดดูจะมีบริษัทไหนอะที่ทำก่อสร้างเนี่ยที่จ่ายเงินปันผลทุกไตรมาสน่ะ ก็ผมเนี่ย ก่อนหน้านู้นผมจ่าย2 ไตรมาสปีละ2 ครั้งแต่ที่ปีที่ผ่านมาผมจ่าย4 ครั้ง 3 ครั้งกำลังที่4ครั้งที่4กำลังต้องเข้าผู้ถือหุ้นหน่อยนั้นปี63เนี่ยผมก็ต้องจ่าย4 ครั้งอยู่ดีผมดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ